สวนมะขามป้าเอง ของป้าเอง
อากาศดีมาก
แหล่งรับโอโซนชั้นดีเลย
โอ้ยตายแล้วตายแล้วทำไมมันสวยงามขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปลักมะขามใครมากัน
เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่ามาถึงเพชรบูรณ์แล้วนี่
อ่ะโห
มะขามยักษ์ฝักใหญ่ๆเลยนะคุณผู้ชม
ขึ้นชื่อเมืองเพชรบูรณ์
ใช่แล้วนี่ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์โอ้โหคือ
อื ม
ขึ้นมายืนอยู่เนี่ยเป็นอันนี้เป็นภูเขานะที่ยืนอยู่เนี่ย
ภูเขาทั้งลูก
ภูเขาทั้งลูกแล้วก็ลายล้อมไปด้วยภูเขาเนี่ยคือที่นี่บอกเลยว่าอากาศดีมาก
อ่า
นู่นเห็นลูกนู้นไหมตรงนู้นน่ะ
มันคือภูเขาอะไร
นี่ดูเอามือดูมือเห็นมือเราไหมอยู่ตรงนู้นอ่ะอันนั้นน่ะก็คือยอดภูทับเบิก
อ่า อืม
มองยืนอยู่ตรงนี้นะมองเห็นยอดภูทับเบิกนี่ไม่ธรรมดานะอ่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราพามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะก็คือตอนนี้ฟิล์มอยู่ที่ตำบลศิลานะคะอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะวันนี้พามาดูแปลงที่ดิน
ใช่ อืม
สวยๆก็คืออยู่บนภูเขานี่แหละ
โอ้โห
เนาะ แต่แปลงใหญ่นิดนึงนะแปดสิบสองไร่สามงานแปดสิบตารางวา
โฉนด
ครุฑแดง
งงละสิ
ก็คืออันนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะเนาะคุณผู้ชมแล้วก็กระซิบบอกนิดนึงว่าราคาเนี่ยไร่ละ
อ่า
หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
อ่า
นิดๆเองก็คือถือว่าราคาโอเคแล้วได้วิวขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้น
อ่า อืม เดี๋ยว
ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรไว้บ้างเนี่ยแปลงทั้งหมดแปดสิบสองไร่เกือบแปดสิบสามไร่เนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปเจอเจ้าของตัวจริงเลยสวัสดีค่ะอันนี้คุณป้าเป็นเจ้าของสวน
อ่า
ค่ะเจ้าของสวนเลยที่นี่เลย
เลยที่นี่เลยนะคะก็คือตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยว่ามันแปดสิบกว่าไร่เนี่ยป้าทำอะไรบ้างเพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะแปลงเนี้ย
ทำมะขามก็ทำไร่ข้าวโพดบ้างทำมะม่วงบ้าง
อ๋อมีมะขาม
เออก็ทำนาบ้าง
นะมีมะขาม
เออ
ไร่ข้าวโพดมะม่วงทำนาด้วย
ค่ะ ทำนาด้วยนี่
นานี่ก็คือเป็นนาปีใช่ไหมใช้น้ำจากธรรมชาติเนาะแต่จริงๆอ่ะแปลงเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าเขามีบ่อน้ำไว้แล้วด้วยมีมีเห็นเห็นว่ามีหลายบ่อมีทั้งหมดกี่บ่อคะป้า
จ้ะ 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 ตรงนี้สามบ่อ
อ๋อมีส
หกบ่อ
มีหกบ่อ
จ้ะ
มีบ่อบาดาลด้วย
มีบ่อบาดาลสองบ่อ
โอ้โหก็คือไม่ต้องกลัวเลยถ้าเกิดจะใช้น้ำในการทำการเกษตรเนี่ยได้ทั้งปีเลย
ได้ทั้งปีเลย
ไม่เดือดร้อนในเรื่องของน้ำเนาะ
ไม่เดือดร้อนเลยเรื่องของน้ำ
โอ้เดี๋ยวคุณป้าคือมันกว้างมากเลยอะขอบเขตคร่าวๆคุณป้าชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมว่ามันแบบประมาณไหนบ้างมันถึงประมาณตรงไหน
ตรง นั่นนะ
นู่นน่ะเหรอ
เออมาเออตรงไม้ไม้ใหญ่ๆนะไม้ใหญ่ๆแล้ว
ตอนต้นไม้อ่ะอ๋อค่ะ
เออออกไปตรงนั้นอีกนะแล้วก็ลงตรงนี้นะมันมีร่อง
ค่ะ อืม
ตรงตรงไม้นั่นนะ
ไปนู่นเลย
อ่าไปนู่นเลยล่ะ
โอ้โห
เออไปนู่นเลยแล้วก็ลงมาลงมาขอบนี้ไปพุ่นเลย
อ๋อลงมาขอบตรงนี้อ๋อก็คือแปลงใหญ่มากดูแลเองทั้งหมดเลยไหมคะ
จ้าดูแลเองทั้งหมด
ดูแลเองแล้วได้เห็นว่าคุณป้าเนี่ยเฝ้าอยู่ที่นี่ด้วยแต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ที่นี่นะก็คือมันจะไม่มีไฟฟ้านะคะไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแถวเนี้ยเขาก็จะใช้เป็นโซลาร์เซลล์เอาเนาะอันนี้คือแจ้งไว้ก่อนนะคะ
จ้า โซลาร์เซลล์ จ้า จ้า
แล้วก็ในเรื่องของถนนทางเข้าเนาะคุณป้า
จ้า
มันเป็นที่มาเนี่ยทางมันโอ้โห
มันจะเข้ามาอยู่แล้ว
ขลุกขลักมากมันมันมันเข้ามาลึกคือถ้าถ้าเราอยู่ที่ถนนลาดยางนะคะเส้นสองสองหนึ่งหกนะเป็นอ่าเส้นเพชรบูรณ์ที่จะไปภูเรืออะไรนะเราลงมาจากเส้นนั้นเนี่ยประมาณห้ากิโลนะคะก็คือจะเป็นถนนเป็นทางดิน
เออ เออ จ้า
นะจริงๆถนนนะเขากันไว้หน้ากว้างสิบสองเมตรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วว่ารถที่วิ่งได้อะมันก็ประมาณสักหกเมตรก็คือถนนทั่วไปอันเนี้ยมีแนวโน้มที่เขาจะทำถนนทางเข้าให้ไหมมีใช่ไหมอ๋อ
จ้า จ้าจ้า จ้า มีค่ะมี มีค่ะไฟฟ้าก็มี
ไฟฟ้าก็มีมีโอกาสที่จะเข้ามา
มี มีโอกาสเลยค่ะ
อืมเขามาสำรวจแล้วใช่ไหมคุณป้า
เขามาสำรวจแล้ว
อ๋อโอเคก็คือในอนาคตละกันเนาะเราก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะในอนาคต เออ เมื่อไหร่
แต่จะบอกว่าที่เนี่ยอากาศดีนะอันนู้นน่ะ
อากาศดี
ที่มองเห็นนั่นก็คือภูทับเบิกยอดเขาภูทับเบิกเลยจริงๆคุณผู้ชมหลายคนอาจจะมองว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมทำการเกษตรไม่ได้แปลงเนี้ยมันเหมาะสำหรับทำเป็นรีสอร์ทได้เนาะโอ้โหสวยเพราะอะไรเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากใช่ไหมคุณป้าแล้วคือมองไปเนี่ยมันจะเป็นเขาแบบ
ภูทับเบิก สวยได้นะรีสอร์ทอ่ะเออสวย เออบรรยากาศ จ้าจ้า มันเป็นเขา
อ๋อมันบรรยากาศดีนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไฟฟ้านะแล้วก็เรื่องของถนนทางเข้าเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็คือเขามีโอกาสที่จะขยายเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะทำเป็นรีสอร์ทเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ
มีโอกาส <coughs> มีโอกาสจ้ะ ทำได้จ้ะ
เนาะอ่ะคุณป้าขายราคาไร่ละเท่าไหร่เนี่ย
แสนสองเศษเศษ
แสนสองเศษเศษก็คือแต่ว่าย้ำว่าขายยกแปลง
ขายยกแปลง
อ่าไม่แบ่งขายนะคะ
ไม่แบ่งขาย
แปลงนี้โฉนดครุฑแดงด้วย
พุดแดง
เนาะคือเห็นอยู่บนเขาแบบนี้แต่เป็นโฉนดครุฑแดงนะแล้วก็คือพร้อมโอนไม่ติดพันธะนะคะ
ค่ะ ไม่
ก็ ให้คุณป้าฝากคุณผู้ชมหน่อยว่าถ้าใครสนใจเนี่ยคือเข้ามาชมกันก่อนได้ นะ
ถ้าใครสนใจเข้ามาชมได้นะคะ
เนาะเข้ามาชมได้
ใกล้นี้ค่ะ
อ่าไล่นี้นะคะมาเจอคุณป้าอยู่แล้วนะเพราะว่าคุณป้าเนี่ยก็
มา อยู่สวนอยู่แล้ว
อยู่สวนอยู่แล้วนะคะแปลงนี้นะจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอหล่มเก่านะคะประมาณสามสิบห้าโลนะ
อ่าฮะ
อยู่ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ในเมืองเลยนะ
อ่ะ
ประมาณ เก้าสิบ โล
อืม
อยู่ห่างจากยอดภูทับเบิก
นู่น
นู่น
เห็นลำไรลำไร
ก็ ใช่ เห็น เห็นแบบนี้ก็คือก็ประมาณ ห้าสิบ โลอันนี้หมายถึงระยะทางจากขึ้นไปถึงยอดเลยนะ
อ่า อ่า
แล้วก็อยู่ห่างจากอำเภอน้ำหนาวเนาะ
เท่าไหร่
ไปต่ออีกประมาณ สี่สิบ กว่าโล
อืมนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก
นะคะ ใช่แล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะบนเนี้ยรถขึ้นมาได้นะมีรอยรถป้าว่าขึ้นมาอยู่
อ่า ใช่นะคุณผู้ชมอ่ะ
อ่า
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลศิลานะคะ อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์
กับแหล่งโอโซนแบบเต็มเต็ม
บริสุทธิ์ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
ภูเขา
เห็นแดดเนี้ยแต่ลมพัดเย็นนะ
เอาอยู่บนยอดดอยเนาะ
โอ้
ทั้งทั้งร้อนทั้งใกล้ดวงอาทิตย์ด้วยทั้งได้ล่มเดิน
อากาศดี ใช ก็คือย้ำเลยว่าที่นี่อากาศดีมากนะคะ
อืม
ฝากไว้ด้วยกับแปลงสวยๆแบบนี้นะ
อ่า
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน เผื่อจะขึ้นไปเที่ยวภูทับเบิกเนาะ
อ่ะ
ค่ะ เหตุผลที่ขายนะคะคือ เอาเงินบางส่วนเนี่ยไป รักษาพ่อที่ป่วย บางส่วนก็เอาไปใช้หนี้สิน คือ มันขาดเสาหลักของครอบครัวค่ะ คือมันทำอะไรไม่ได้ คือย่าก็แก่แล้ว ปู่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็แก่เหมือนกัน ก็พี่แม่ก็ทำงานต่างจังหวัดอะค่ะ คือมันก็ ไร่นามันก็ ไม่มีใครทำอะค่ะ คือเลยก็จำเป็นต้องขาย